โอ้เสียดายเนาะพี่น้อง
But the rod end is
เดินเมื่อกี้เดินผ่าน คนที่เดินออกกำลังกายสองผัวเมียเนาะเพิ่นว่าว่าหันพวกเจ้าเห็นปลาวาฬบ่พะนะ มันกระโดดขึ้นมาเหนือน้ำ ก็บ่เห็นแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นว่ามันกระโดดขึ้นมาเหนือน้ำสูงเลยเพิ่นว่า เออโชคดีเนาะ น้ำลึกเด้อค่ะ น้ำลึกได้ปลามันปลาวาฬจะมาหอดแถวแถวชายหาดแบบนี้ เวลาเดินออกกำลังกาย เขาก็จะ แนะนำคำแนะนำจาก หน่วยงานรัฐบาลเนาะ คืออย่ายางไก่น้ำไหมค่ะ เดินเดินอยู่แบบว่าหายห่างจากน้ำแน่สินะ โอเวอร์เดย์ พอใหญ่เราส่วนยางลัดไม่ว่าบ่ลัด พ่อใหญ่เราเห็นไหม พ่อใหญ่เราเห็นมัน
Wife
อ๋อ มี sitting over there.